โรงเรียนเจนอารี เป็นโรงเรียนประเภทสามัญศึกษา สังกัดสำนักงานบริหารงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน กระทรวงศึกษาธิการ อยู่ในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง ตั้งอยู่ที่ถนนปัทมานนท์ อำเภอจตุรพักตร์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด บนเนื้อที่สี่ไร่ โรงเรียนเจนอารี ได้รับอนุญาตให้เปิดสอนระดับก่อนประถมศึกษา เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ให้รับเด็กอายุ สองถึงหก ปี ประเภทไปกับความจุนักเรียน สามร้อย คน มีนายนพรัตน์วงศ์คำจันทร์เป็นผู้รับใบอนุญาต นางนภาวงศ์คำจันทร์เป็นผู้จัดการ และปัจจุบันดิฉันนางสาวเจนจิราวงศ์คำจันทร์เป็นผู้อำนวยการตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบัน และนางสาวกัญญาณัฐวงศ์คำจันทร์เป็นรองผู้อำนวยการทั่วไป ปรัชญาโรงเรียน เตรียมความพร้อมพัฒนาอย่างสร้างสรรค์ มุ่งสู่ศักยภาพที่สมบูรณ์ คำขวัญโรงเรียน สภาพแวดล้อมพรั่งพร้อมเหมาะสม สู่การเรียนรู้โดยการลงมือปฏิบัติจริง อัตลักษณ์ ใฝ่หาความรู้มุ่งสู่การพัฒนาตน เอกลักษณ์ มีพื้นฐานกระบวนการคิดสร้างสรรค์ เชื่อมโยงสู่ความสามารถสรรสร้างสังคม สีประจำโรงเรียน สีขาว หมายถึงความบริสุทธิ์ และความไร้เดียงสาของเด็ก สีเหลือง หมายถึงความสดชื่น สนุกสนาน และความรอบรู้ ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นไผ่ สัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้า ความยืดหยุ่น มั่นคง ทนทาน และอายุยืน สัญลักษณ์โรงเรียน เป็นรูปมือสองข้างที่กำลังโอบอุ้มเด็กชายและเด็กหญิงอยู่กลางในวงกลม แสดงถึงความอบอุ้มอารี ชีวิตและความเป็นอยู่ การดูแลด้วยความอบอุ่น เสมือนบุคคลในครอบครัวและบ้านของเด็กแต่ละคน ล้อมรอบด้วยกรอบวงกลม ด้านในเป็นชื่อโรงเรียน ด้านบนเป็นภาษาไทย โรงเรียนอนุบาลเจนอารี ด้านล่างเป็นภาษาอังกฤษ เจนอารี Kindergarten School สองฝั่งด้านซ้ายขวาเป็นรูปกิ่งไผ่ แสดงถึงสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้า การยืดหยุ่น มั่นคง ทนทาน และอายุยืน ปัจจุบันมีบุคลากรจำนวน สี่สิบแปด คน ฝ่ายบริหารจำนวน สี่ คน ฝ่ายการสอนจำนวน ยี่สิบสี่ คน ครูไทยจำนวน สิบสอง คน และครูชาวต่างชาติจำนวน สิบสอง คน ฝ่ายสนับสนุนหรือครูพี่เลี้ยงจำนวน สิบสอง คน ลูกจ้างทั่วไปจำนวน แปด คน ปัจจุบันมีนักเรียนที่เข้ารับการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน สองร้อยแปดสิบห้า คน ระดับเตรียมอนุบาลจำนวน สาม ห้อง ห้องละ สิบห้า คน ระดับอนุบาล หนึ่งถึงสาม ชั้นละ สาม ห้อง ห้องละ ยี่สิบ คน หลักสูตรยึดตามหลักสูตรแกนกลาง คือหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และใช้ระบบการสอนแบบ Bilingual School คือมีการเรียนการสอนด้วยระบบสองภาษา ก็คือภาษาไทยและภาษาอังกฤษ วิธีการสอนก็ยังเป็นลักษณะของการเตรียมความพร้อม เพียงแต่ใช้สื่อการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษ โดยใช้เจ้าของภาษาจริงๆมาสอน เช่น การอ่าน การเขียน ก็จะสอนอ่านจากภาพจากบัตรคำ และการสอนเชิงนิทานและหนังสือภาษาอังกฤษ คุณครูจะมีบัตรคำและหนังสือให้เด็กอ่านตามนั้น แล้วเขียนเป็น pre-reading ก็ให้เด็กเขียนตามรอยปะ บางครั้งในรูปภาพ มีตัวอะไรก็จะให้เด็กดู ให้เด็กระบายสี มีการทำรอยปะให้เด็กเขียนด้วย เมื่อฟังนิทานแล้ว เด็กก็จะอยากอ่านและเขียน ก็จะทำให้เขาอยากเรียนรู้ต่อไป การจัดการเรียนการสอน แต่ละห้องจะมีครูทั้งหมด สาม คน ครูคนที่หนึ่งจะเป็นครูชาวต่างชาติ ซึ่งจะใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร เหมือนโรงเรียนนานาชาติ ครูคนที่สองเป็นครูไทย ซึ่งจะมีทักษะการใช้ภาษาอังกฤษที่ดี จะช่วยเด็กและครูในการสื่อสาร ครูคนที่สามจะเป็นครูพี่เลี้ยงอีกหนึ่งคน ที่ช่วยเหลือในด้านการสอนทั่วไป
Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday comes again.
Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday, Sunday comes again.
Okay, good morning. Today is
Monday. Monday.
Is it Monday?
Thursday.
It's
Thursday.
Friday.
Friday.
Okay.
November.
December. December. December sixteenth, two thousand. It's a. Is it a sunny day today?
No, it's cloudy day.
It's cloudy day. Okay, clap your hands.
Teacher,
Yes. Okay. Okay, how are you?
I'm okay.
Okay, what do you have? What do you have today? What do you have? I have.
I have a bag.
Wow, that's great. You have a bag. What do you have today?
I have a book.
Oh, you have a book. Wow. How about, how about you?
I have the money.
Money. Wow, that's great. How about you? What do you What is this?
A box.
Okay. Let's sing. What is in the box
today? Box today. Box today. What is in the box today?
Let's have a look
and see.
Okay. What is it?
What is this?
It's a panda. Okay, Cam, can you hold the panda for me? What is it?
This. O. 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 O.
Yeah.
O.
Yeah.
Your mouth. Okay. Okay. Okay, write the word helmet. I want it bigger, okay? Hel. Yes, it starts with H, E, H, E, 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 E. Hel. Mm, met. Mm. E, me. Helmet. Hel, helmet.
Okay, today we will learn about shape. Okay, I want to call uh, each one of you to show us what shape it is, okay?
Okay.
Are you ready? Yes. Okay, the first one is Eva. Come here, Okay. Okay, Pa. Pa, uh, show us uh, where is the shape triangle?
Triangle.
Okay. How about star?
Star.
Very good. Pa, circle. Yay! Heart. Yay! How about square?
Square.
Square. Yay! Very good. Okay, very good. Next.
นวัตกรรมที่ใช้ในการเรียนการสอน คือนวัตกรรม Reggio Emilia ซึ่งเน้นทักษะกระบวนการทางการคิด การวางแผน การคาดคะเนคำตอบ โดยเด็กเป็นผู้ลงมือปฏิบัติจริง เพื่อหาสิ่งที่เด็กสงสัยและต้องการรู้ในสิ่งต่างๆ ที่ตนสนใจ นำเสนอผลงานผ่านงานศิลปะ ซึ่งเด็กจะได้เรียนรู้ตามความต้องการและความสนใจของตนเอง ส่งผลต่อการเรียนรู้ ซึมซับความรู้ที่หลากหลายจากสิ่งแวดล้อมอย่างลุ่มลึก โดยมีความเชื่อพื้นฐานว่าเด็กทุกคนมีศักยภาพในตัวเอง ซึ่งทางโรงเรียนจะดึงศักยภาพที่มีอยู่ภายในตัวเด็กออกมาได้อย่างเต็มที่ และมองความแตกต่างของเด็กแต่ละคนเป็นศักยภาพที่งดงาม และสามารถเติมเต็มซึ่งกันและกันได้
Does that sound funny?
หากสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับทางโรงเรียน สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์โรงเรียนอนุบาลเจนอารี โทร ศูนย์ สี่ สาม ห้า สาม หนึ่ง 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 ห้า ต่อ สองเจ็ดแปด หรือทางเว็บไซต์โรงเรียน ดับเบิลยู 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 ดอท เจนอารี คินเดอร์การ์เทนสคูล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช